ถูกต้องค่ะ จากในเรื่องของมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาดูในเรื่องของการปะทะกับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดบ้างนะคะ ทางกองกำลังผาเมืองได้ปะทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ยึดยาบ้ากว่า 4 ล้านเม็ดในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย พันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวง ฝ่ายปกครองพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันตรวจสอบยาบ้าจำนวนประมาณ 4.3 ล้านเม็ด ซึ่งตรวจยึดได้จากการปะทะกับขบวนการลำเลียงยาเสพติด เมื่อช่วงเย็นวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา
ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากนะครับก็ได้จัดกำลังพล 4 ชุดปฏิบัติการทำการเฝ้าตรวจสกัดกั้นยาเสพติดบริเวณช่องทางปูนะ 2 พิกัดบ้านปูนะหมู่ 4 ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย กระทั่งในเวลาประมาณ 15:45 น.ของวันที่ 15 กันยายนนะครับตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 15-20 คนแบกกระสอบดัดแปลงเดินทางมาตามเส้นทางภูมิประเทศเจ้าหน้าที่ได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มดังกล่าวใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ก็ได้เกิดการปะทะนานประมาณ 5 นาทีก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะล่าถอยไปภายหลังตรวจสอบพบกระสอบดัดแปลง 15 กระสอบภายในบรรจุยาบ้า 4,298,000 เม็ดก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรสภ.แม่ฟ้าหลวงนะครับเข้าตรวจสอบพื้นที่ทำการเก็บรักษาของกลางไว้ทั้งหมดและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ 4 ล้านกว่าเม็ดค่ะ
ใช่ครับ
ขนาดว่าในช่วง